โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่ในด่านของ 85 นะ ยังไม่ถึงด่านสุดท้ายนะครับแต่ว่าเปิดมาก็โดนอัดไปแล้วเรียบร้อย โอเคนะ ก็ด่านนี้ครับไม่ได้ยากเกินกำลังนะใครมีตัวโบนัสนะเพราะว่า หลังๆมาไอ้ด่านพวกนี้มันส่วนมากมันจะเป็นตัวโบนัสที่แบบว่าเราสามารถมีได้หรือว่าแบบสายฟรีอะไรก็มีได้นะครับ
Musicality.
<laughs> มันต้องกลัวว่าจะต้องเป็นตัวใหม่ตลอดไปนะ โอเครู้สึกจะโดนบาสแรงมากเลย มัวแต่พูดไม่ทันได้เล่นจริงจังโอเคนะครับ เราพยายามต่อไปก่อนนะ เพราะว่าเราโดนสวนมาทีนึงนี่เราเจ็บเลยนะครับแรงมากนะโบลี่โคตรโกง โอเคครับแล้วเรา RR สวนไปเลยนะ ครับด่านนี้เนี่ย ศัตรูเนี่ยการ์ดฟ้าแรงมากนะครับแล้วก็ถ้า การ์ดเขียวของมันหรือว่า Quick Skill เนี่ยอันเนี้ย ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยมีเกจเราหลบนะไม่จำเป็นต้องหลบก็ได้นะครับเพราะว่ามัน combo ต่อไม่ได้นะครับ ก็เก็บไว้หลบอย่างอื่นดีกว่าเยอะนะครับก็เลยแนะนำให้ ใช้เกจหลบไว้หลบกันอย่างอื่นดีกว่าโอเคงี้ตายแล้วเรียบร้อย ผมไม่อยากให้โกคูมารับแทนไงมันจะ เสียตัว ก็ให้ตัวอื่นตายไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะเบรกไป พยายามเลี้ยง RR ไว้นะครับ หาลูกแก้วให้มันครบๆไปซะนะ เพราะว่าศัตรูเนี่ยสุ่มโดน RR เรายากนะครับเราก็สุ่มโดนเขายากด้วยเช่นกันนะ เมื่อกี้ผมเผลอหลบไปกดนั่นเฉย นะอย่างเมื่อกี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องหลบก็ได้นะครับเพราะว่ามันหลบได้ฟรีๆเลยโอเคโดน RR สวนแล้ว นะครับไม่แปลกนะเพราะว่า ศัตรูเนี่ยแม่ง RR สวนตอนไหนก็ได้นะมันกวนตีนมากเลยผมไม่สามารถเดาได้จริงๆนะครับ นะมันจะสวนทางเงี้ย มันไม่สามารถเดาได้จริงๆนะครับมันจะแบบจะใช้ก็ใช้เลยอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีๆแล้วกันนะ โดนมาเยอะมากนะครับ โอเค เหลือลูกบอลอีก2ลูกนะครับ คอมโบยาวๆเลยฮะ อย่าใจเย็นๆแป๊บนึงขอเก็บอีก2ลูก เพราะใช่เราหลบไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยแล้วกันไม่ต้องกลัว แล้วก็ RR ไป น่าจะฆ่าได้เพราะว่ามีการ์ดฟ้าอยู่นะครับ โอเค ด่านแม่งยากมากเมื่อกี้ผมมัวแต่พูดไง ไม่ได้ดู เกือบตายเหมือนกันนะครับอันนี้แค่เลเวล85นะครับเดี๋ยวไปด่านต่อไปกันไปเลยแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคไปลุยได้ โอเคนะครับวันนี้ก็มา เลเวล 90 แล้วนะครับนี่ก็เป็นด่านรองสุดท้ายครับผมของสำหรับด่านใหญ่นะครับ ก็ผมเล่นอีก 10 ถึง 10 ถึงด่านเลเวล 100เดี๋ยวผมจะมาอัดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แต่เอาด่านนี้ให้รอดก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับโอเค นะด่านนี้โบลี่เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ ถึกขึ้นเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับอันนี้ผมพลาดเองนะเล่นพลาดนะมัวแต่กดหลบนะครับอันนี้พลาดเองนะ โอเค โดนคอมโบยาวๆเลยเนี่ย น่าจะกันไหมไม่กันเฉยเลย เดี๋ยวเราหมัดไปนะครับ โอเค หลบไปแล้วนะครับ โอเคอย่างนี้ถือว่าดีนะ นี่ไม่ต้องหลบนะครับ ไม่ตายอยู่แล้วนะ นอกจากเขาจะใช้ <laughs> การ์ดฟ้ามาสวนเลยอย่างนั้นนะผมอาจจะตายได้ โอเค ผมจะใช้ RR เลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วในการฆ่านะ โอเคนะครับสุ่มโดน น่าจะตาย ต่อไปเลือดหลอด2นะครับ พยายามอย่าประมาทนะครับมันคอมโบเราเดียวเราก็ช็อต one shot kill ได้เหมือนกันนะ เพราะนั้นเนี่ยระวังอย่าประมาทนะครับเราตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะ การ์ดฟ้า1ใบก็พอจะฆ่าได้แล้วนะสำหรับโบลี่เนี่ย เกรียนมากเลย
Physicality.
โอเค เก็บลูกบอลไปนะครับผมระหว่างนี้ก็ เก็บไปเรื่อยๆก่อน คาชิกับโกคูเด็กก็ดีนะครับอันนี้ปล่อยเลยนะครับ โอเค นี่ตายปะเนี่ย น่าจะตาย โอเคตายเรียบร้อย แรงมากเลยว่ะ ก็ต้องระวัง RR เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า R เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่เราควรจะระวังอย่างมากนะครับ มันอันติมาแล้วเพื่อนโอ้ยเก็บเปลี่ยนตัวไม่ทัน เพราะว่าโกเทนเนี่ยสำคัญมากนะ ไม่งั้นเนี่ยเสียของแน่นอน หลอดหลบก็หมดเวรละอย่างนี้เอาไงดีเนี่ย เรารอรีหลอดหลบได้ไหมโอเคดีมาก ทันไหมทันนะครับโอเค โอ้ย ขออาอย่าสุ่มโดนเถอะโบลี่ เราขอร้องละมา เราสุ่มเป็น บัสอาร์ตไปแล้วกัน จะสุ่มโดนหรือเปล่านะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคนะครับรอด ถือว่ารอดไปนะ โอเคเรียบร้อยนะครับด่าน90เฉียดฉิวเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปด่านต่อไปแล้วกันนะว่าจะผ่านยังไงแล้วก็ผ่านได้หรือเปล่านะครับ โอเคลุยได้ด่านสุดท้ายนะเจอกัน โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้ผมพูดไปผิดนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นด่านเราสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับอันนี้คือด่าน95แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นด่านสุดท้ายจริงๆนะของอีเวนต์โบลี่ Kakarot นะครับ ก็ด่านนี้เนี่ยจะเป็นโบลี่สีเหลือง นะครับเอ้ยไม่ใช่สีเหลือง สีม่วงนะครับ ก็ ผมเอาตัวมาลองเล่นประมาณนี้นะครับมีทั้งนะที่เป็นตัวแบกอยู่ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นสีเหลือง โอเคเรา cancel ulti เขาไม่ได้นะ ชาร์จคีย์ไปนะครับ รู้สึกเปลี่ยน OST ใหม่ด้วยเว้ย เท่ดีว่ะ ด่านนี้แม่งเกรียนมากนะครับมันลด strike cost เราได้ด้วยนะฮะ ถือว่าโหดมากอันนี้ผมเผลอกดหลบไปนะ เอาจริงก็ไม่ควรทำแหละ โอเคทั้ง RR ใส่ไป เอาเป็นการ์ดเขียวด้วยกันนะครับ โอเคสุ่มโดนนะ เลือดหลอดแรกผ่านไปนะครับ ต่อไปเจอกับหลอด2นะไม่รู้มันจะโหดขึ้นแค่ไหนนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ เรา main ability ไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ โอ้โดนสวนเลยฮะตายป่าวะเนี่ย ตายไหมตายด้วยโอ้โหโคตรแรงผมน่าจะให้ตัวอื่นหลบก่อนว่ะ อย่างแรงเลยไม่เป็นไร ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ เรายังมี Android 13 อยู่นะ Android Fusion 13 อยู่ โอเคโอ้โหแม่งใจเย็นเพื่อนๆใจเย็นใจเย็นสวยเลยเหรอโอ้โห โหดเว้ย เมื่อคอมโบใส่ทั้ง การฟ้าเดียวตายเลยอ่ะท่านผู้ชม สุ่มโดนไหมโอเคเยี่ยมถือว่าสุ่มโดน ถือว่ายังดีนะครับอันนี้ Strike Art ไปก่อนอย่างนี้ปั๊บ main ability ไปนะครับแล้วก็ Blast Art แล้วก็ปิด combo ของ Android 13 ย่าท่าต่อยท่าวิ่งต่อยในมุกวีเลยท่านี้ นี่นะเท่าไหร่ โอเคครึ่งหลอด หลบแล้วไงโหแม่งเกาะอีกแล้วเกาะเด้งบ่อยมาก ใช้เกาะได้โคตรโคตรนั่นเลยเป็นบอทที่ใช้เกาะได้โคตรดี คือมันแบบเหมือนเป็นแบบพวก skill ล็อกไว้แล้วแบบว่าแบบต้องหลบให้ได้อะไรเงี้ย ตาย แม่งเอ้ย ใจเย็นดิหนูใจเย็นดีครับ เราอาสวนไปเลยนะครับ น่าจะฆ่าได้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่สุ่มโดนนะครับ แต่ว่ามันก็สุ่มยากกว่าแหละนะอาจจะฆ่าได้ โอเครอดนะ อันนี้ ด่านแม่งเกรียนมากต่อย 2-3 คอมโบแตกแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอเคนะครับ ต่อไปนะด่านด้วย100รอชมได้เลยนะครับลุยได้ โอเคนะครับก็อันนี้มาเลเวลสุดท้ายนะของด่าน Kakarot นะครับก็เจอกับโบลี่สีเขียวนะอันนี้7ดาวนะครับเลเวล 4,500 นะด่านนี้เนี่ยก็ถ้าใครมีโกเฮนก็สบายๆหน่อยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่มากนักนะต้องใช้ฝีมือในการเล่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็ยังตีแรงเหมือนเดิมแหละโบลี่เนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีหลอดเลือด2หลอดนะครับแล้วก็ตัวบานาก็จะมีประมาณนี้นะมีโกคูไซย่า3แอนดรอย13ฟิวชั่นนะครับที่มาจากตู้ใหม่เลย นะไอแอนดรอย13ก็ดีนะครับแต่ว่าจะไม่แพ้ทางนะแล้วก็ไม่ชนะทางด้วย ก็มีตัวมานี่แหละครับนะผมก็เอาทั้งไปแล้วก็โกคู3แล้วก็แอนดรอยฟิวชั่น13นะครับประมาณนี้นะ ก็ตัวละครบัฟทีก็มีแค่นี้แหละผมจัดมาไงก็จัดงั้นแหละนะครับ อย่างนี้เอาไปอย่างนี้ นะ ส่วนในคลิปนี้ผมจะแปะไว้ด้านขวานะครับของคลิปเลยนะครับว่าผมใส่อะไรมาบ้างนะ โอเคมาเลยได้ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเล่นครั้งแรกเหมือนกัน นะ มาด่านสุดท้ายแล้วที่เราจะเจอกันโบลี่ลุย มีการทำลายการ์ดด้วยเว้ยแล้วรีหลอดหลบด้วยนะ โอ้ตัวแม่งเกรียนว่ะ รู้สึกด่านนี้ตัวคีย์จะเป็นโกคูไซย่า3นะครับพยายามเอาไว้ late game ไม่เยอะนะมันจะได้ตีแรงเรื่อยๆ โอเคถือว่ายังได้อยู่นะอันนี้ โอ้ไม่น่าหลบเลย โดนปะวะโอเคโดนสวย โอเค หลบได้แล้วโดนอันติแน่เลยวะ ครึ่งหลอดบาสอาร์ตหนึ่งรอบครึ่งหลอดเรียบร้อยแตกเลยโอ้โหแม่ง โอเคโอ้โหกันได้ ลบ อย่างนี้ โกคูมาเผื่อฆ่าไม่ได้นะครับ มันจะเสี่ยงเงินไป โอเคมา อย่าสุ่มโดนด้วย รู้สึกเสียงดังไปป่ะเนี่ยโอเค <laughs> ได้อยู่นะครับ ตาย ต่อไปเราสองนะ มา อย่าประมาทนะครับ หลบไปสวยดีมาก โดนบอไม่น่าโดนนะครับเขาลุกขึ้นมาได้แล้วโอเคโดนเฮ้ยอย่างดีที่มันโดน เพราะถ้าไม่โดนเนี่ยผมอาจจะโดนคอมโบเดียวตายได้นะ ไม่ติดสตันว่ะ โอเคเขาหลบไปโอเคสวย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 อยู่ อย่างนี้ปั๊บ อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เราหลบได้นะครับ แล้วก็เมนเบตตี้ของ อาณา13ไป ตีจอกเกาะ โคตรดีท่านี้ แล้วก็ชอบท่ามาก เอฟเฟกต์อย่างสวย ตูม น่าจะโดน combo เดียวตายเปล่า ไม่น่าตายนะครับ อัน13มีการ damage อยู่นะ โอเค โดน RR ยังดีที่ไม่ใช่ RR เสือโกคู3นะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage หลัก สุ่มการ์ดโดนไหม โดนด้วย โดนแน่มึง ไม่น่ารอด รับนี่ไป ฮ่า ไม่ตาย ไม่เป็นไร หลบไหม โอเค เรียบร้อยแตก โอเคนะครับ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยสำหรับโบลี่ด่านนี้นะ อีเวนต์นี้นะครับ โอเค
Musicality.
เหนื่อยเหมือนกันนะ มันเหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหม เหนื่อยเพราะเล่นมานานนี่แหละ เล่นมานานมาก อีเวนต์หาเนี่ยนะครับ โอเค ก็สลับเคลียร์ครบพัน ครบ100เลเวลเนี่ย มันจะได้เป็นของเพชร1000เม็ดกับไอ equipment อัพ Z Awaken นะครับ นั่นแหละนะ ของไอ equipment นี้แหละนะ เป็นของ Family Kamehameha ที่ใส่กับโกเทนม่วง LF นะครับ โอเค ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะพยายามคลิปมาเรื่อยๆนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมมาแหละนะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม